ครับสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ ตำบลหนองบัวบานนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบ้างที่หนึ่งนครลินฟ้าหนึ่งนะครับบ้างที่สองสพรวิมลหนึ่งบ้างที่สามสราชวงศ์นะครับบ้างที่สี่สพรวิมลสองนะครับบ้างที่ห้าถ้ำหยุ่นหนึ่งนะครับบ้างที่หก แอดเทวดาหนึ่งบ้างที่เจ็ดโดเจริญหนึ่งบ้างที่แปดแอดเทวดาสองบ้างที่เก้าเทพไก่หน่อยหนึ่งบ้างที่สิบนครลินฟ้าสองนะครับบ้างที่สิบเอ็ด ฟ้าหลังฝนนะครับสิบสองเทพไก่น้อยสองนะครับสิบสามถ้ำยุ่นสองนะครับสิบสี่โดเจริญบางที่สองนะครับสิบห้าเทพพนมสิบหกกะรอกน้อยสิบเจ็ดสพรวิมลสามนะครับตุลาการโดยไอเลดาตุตุไอฮัมและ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 นะครับผมงานประเพณีฝีทุกที่ยืนนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับไอเลดาตุตุนะครับผมมาอยู่บ้านหนองบัวบานนะครับรัตนบุรีสุรินทร์นั่นเองนะครับผมส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับผมก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับติ๊กสีเขียวๆนะครับผมมา บางที่หนึ่งหลอดมักนครลินฟ้านะครับผมแล้วก็มักถ้ำยุ่นนะครับแล้วก็บางที่อ่าบางที่สองถ้ำยุ่นหนึ่งนะครับบางที่สิบนะครับนครลินฟ้าสองนะครับบางที่สิบสาม แล้วก็ถ้ำยุ่นไปสองบางมากทั้งสองบางห้ามมันก็ไปนะครับแล้วก็บางที่สิบหกกันการองหน่อยนะครับมามักหาบ้างนะครับผมมา ลุงหลอดมักนะครับนครลินฟ้าแล้วก็ทำยุ่นสองบังนครลินฟ้าก็เสียได้ทั้งสองบังแล้วมาสองบังนะครับบริตีไข่ก็เสียรถนะครับผมแล้วก็ทำยุ่นอีกบังหนึ่งแล้วก็การรองน้อยนะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่า นำก้นไว้บ่เสียหลายนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับติ๊กสีเขียวนะครับเป็นความชอบส่วนโตนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับผมอ่าส่วนบั้งไฟแอบแซบนะครับ แอบแซบลุงหลอดมามักโดดเจริญครับเทพแกหน่อยแต่มีมาบังละ อย่างละสองบังนะครับผมจากสีเสียบังใดสอพรพิมลกับสามบังนะครับผม <laughs> จากสีเสียบังใดนะครับ กะผู้ใดมักสอพรพิมลกับเสียโลดนะครับกับเบิ่งก่อนนะครับไปถามอาจารย์สร้างเพิ่นกันได้นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเลยนะครับเสียบังใดแน่นะครับเพราะอาจารย์เพิ่นมั่นใจกว่าเฮาอีกนะครับผมเฮาอ่าไปฮอดสนามเฮาบ่ฮู้ซ้ำบังไฟนะครับผมอ่ะนี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสู่ผู้ทุกคนนะครับที่ให้ความเมตตาของหลอด FC นะครับมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้อง กราบขออภัยไปเป็นอย่างสูงนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ ความชอบส่วนตัวนี่หมายถึงความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ